ค้อนลงแบบนี้สวยๆ มาเด ปึ๊บโอ้โห20,000 บาทซื้อ 4,000 ซื้อ 4,000 นะคะ ซื้อ 4,000 นะ epic win รอบนี้เก็บไปอีกอยู่ที่ คือ 4,000 ไหมวะ คือ 4,000 โอ้ 6,048 สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เนี่ย Milkmuai นะคะ พาทุกคนมาทัวร์เกม Power of Thor นะคะ Megaways Slot ของค่าย PP วันนี้เนี่ยพกเครดิตมาอยู่ที่ 24,980 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คอัตราการ bet ก่อนละกันก่อนซื้อ free spin นะ อ่ะ 4,000 เดี๋ยวเราเอาเศษซื้อก่อนนะคะ เพื่อนๆใจเย็นๆนะคะ ไม่รู้ว่าหมุนแรกมันจะลงดำหรือเปล่านะ แต่ก็ต้องเสี่ยงดูเหมือนกัน มา เกือบไป เห็นดำมันอย่างนี้นี่ดำกว้างกว่าที่คิดนะเพื่อนๆนะ ปึ๊บ ถ้าเราจะหมุนเราต้องหมุนให้ตันนะคะ ปึ๊บ โอเค เกือบไปแล้ว เกือบนึกว่าลงดำแล้วนะคะ เราได้มา 22 free spin นะ ปกติเนี่ยหมุนแรก Milkmuai ไม่เคยเข้าเลยเพื่อนๆ แต่ไม่รู้ว่าวันนี้มากระดวงหรือเปล่าทำไมเข้าง่ายจังเลยนะคะ แรกๆเราไม่ต้องหวังให้มันแตกหรอกเพื่อนๆนะคะ ให้หวังแค่เก็บตัวคูณเยอะๆนะ รอบแรก ปล่อยฟรีไปก่อนให้มันเก็บตัวคูณไปก่อนนะคะ รอบหลังๆมา ขอให้ตัวแพงลงแค่นั้นเองเนาะ ไม่รู้ว่าวันนี้ค้อนทอจะสะทานหรือเปล่า มาสวย ซื้อไป 4,000 นะ อย่างน้อยต้องได้ทุนคืน กำไรไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ สำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาดูเนาะ ก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ Milkmuai ด้วยนะ อยากให้ทำเกมไหนของค่าย PP อีกเนี่ย คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะคะ นี่สัญลักษณ์โล่นะ เพื่อนๆ 3 อันเราจะบวก free spin ไปอีก 4 เนาะ นะคะ Power of Thor นะคะ สล็อตของค่าย PP เด้อเพื่อนๆ โอ้โหค้อนลงแบบนี้สวยดิ คูณ 9 เก็บไป เน่มาดีนะ Epic Win รอบแรกนะ เพื่อนๆ เราเก็บไปที่ 4,800 ใครว่าไหลไม่ดี Milkmuai ว่ามันมาอยู่นะ โอ้โห 17 free spin ตอนนี้ภาวนาให้เก็บตัวคูณไปเยอะๆ โอ้โห เต็มแผง คูณ 10 ไหล โอ้โห เรียบร้อย ฮักวินมาก่อน 3,700 3,744 บาทเก็บไปก่อนนะคะ ถ้าเล่นสล็อตของค่าย PP เน้นซื้ออย่างเดียวเพื่อนๆไม่เน้นหมุนเองนะคะ นอกจากเราจะทุนน้อยเดี๋ยวเราจะหมุนเองนะคะ หรือว่าใครอยากให้ Milkmuai ลองหมุนเองหน่อย ก็สามารถทำให้ได้นะคะ อยากให้ทำทุนเท่าไหร่เนี่ยคอมเมนต์มาได้เลยเนาะ เล่นพันกันไปหมด ไหล โอ้โห ไหลฟรีเลยเนี่ย ตอนเนี้ย โอ้โห ช่วงนี้ไหลฟรี ไหลฟรี โอ้โห ไหลอยู่ เก็บ ตัวคูณเริ่มเยอะแล้วนะ คูณ13แล้วนะ ขอให้มันแตกสักรอบหนึ่งก็ยังดี อย่างน้อยก็ได้เก็บตัวคูณนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ไหลเลย ยังไม่ไหลเลย เคมาหน่อยครับ สวย ตัวคูณเราอยู่ที่15แล้วนะ อย่างน้อยได้สัก20หมุนเนาะ แล้วให้มันแตก ไม่รู้ว่าจะแตกหรือเปล่า ภาวนาเหมือนกัน สวย โอ้โห เสียดายแถวแรก ไม่มานะคะ ค้อนลงน้อยมาก ถ้าหมุนตันเนี่ย มักจะเป็นแบบเนี้ย ถ้ามันหมุนตันนะเพื่อนๆ มันมักจะเป็นแบบนี้แหละค่ะ 9ลง ขอให้เก็บตัวคูณสวย อีก3นะ ขอแตกหนักๆ มาไหลมาหน่อย โอ้มาอยู่ มาอยู่ 14,000 โอ้โห ตอนนี้กำไร 11,000 นะเพื่อนๆ เอ้ย ใช่ กำไร 11,000 ทุน 4,000 โอ้โห แล้วคูณที่11 โอ้โห แตกดี epic win นะคะ รอบนี้เราเก็บหนักหน่อยนะเพื่อนๆ 4,160 เนาะ ปึ๊บ 9ไหล โอ้โห ขอลงแบบนี้ สวยๆ มาเด ปึ๊บ โอ้โห 20,000 บาท ซื้อ 4,000 ซื้อ 4,000 นะคะ ซื้อ 4,000 นะ epic win รอบนี้เก็บไปอีกอยู่ที่ คือ 4,000 ไหมวะ คือ 4,000 โอ้ 6,048 นี่ เน้นซื้อเพื่อนๆ โอเค 20,000 ซื้อไป 4,000 โห ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะ มา เดี๋ยวขออนุญาต ล้างหน้าไปสักแป๊บหนึ่งก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราขอซื้ออีกไม้หนึ่ง หรือเปล่า โอเค ไม่ซื้อละ แล้วขอมูลเทอร์โบแล้วกันนะคะ สัก100รอบนะคะ bet 40นะคะ สำหรับใครที่อยากให้ Milkmuai เนี่ยไปทัวร์เกมไหนอีกนะคะ ของค่าย PP เนี่ยสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยเนาะ หรือว่าอยากให้ลองซื้อฟีเจอร์เกมไหนเนี่ยคอมเมนต์มาได้เลย เพราะว่าเน้นซื้ออย่างเดียวนะสำหรับตัว Milkmuai เองเนาะ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยละกัน กดไลค์กดแชร์นะคะ เวลามีกิจกรรมอะไรดีๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดกันนะคะ หรือว่าจะติดตามแฟนเพจของ Milkmuai ก็ได้นะคะ เพื่อนๆสามารถไปพูดคุยกันได้เลยเนาะ ตรงปกหน้า YouTube เลยนะคะ เกมที่2ของเราก็ถือว่าได้กำไรอยู่นะ เดี๋ยวเราจะลองไปทัวร์ทุกเกมของค่าย PP ให้เพื่อนๆดูละกันว่า ฟีเจอร์เขาต่างกันยังไงเนาะ หลากหลายเกมก็ไม่เหมือนกันนะคะ อาจจะมีบางเกมที่แบบไม่มีฟีเจอร์ให้ซื้อเลยนะคะ ต้องหมุนเองจนกว่าจะเข้าฟีเจอร์นะคะ เดี๋ยวเราจะลองไปทัวร์กันเนาะ สำหรับ Power of Thor ของเราวันนี้นะคะ เวอร์ชัน Megaways เนาะ โอ้คันคอ คันคอชิปเป่งเลยนะคะ เราได้กำไรมาอยู่นะ ตอนนี้กำไรเราอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย 20,000 ก็กำไรประมาณ 11,000 แหละ เพราะว่าเราพกมา 24,000 ใช่ไหม กำไรก็ 16,000 ไม่ถึงดิ ไม่ถึงดิ หมื่น หมื่นกว่าๆ <laughs> นะคะ ปึ๊บ นี่ ก็หมุนไปก่อนนะคะ สำหรับใครอยากให้นะคะ ไปทัวร์เกมไหนอีกนะ คอมเมนต์มาได้เลยนะ ปึ๊บ เพราะว่าถ้าเป็นสล็อตของค่าย PP Milkmuai ต้องบอกตรงนี้เลยนะ ว่าจะเน้นซื้อฟีเจอร์อย่างเดียวนะ เราใช้นิสัยรวยอีกแล้วเพื่อนๆ ขี้เกียจปั่นเองนะคะ กว่าจะเข้าก็ไม่รู้ว่าตอนไหนด้วย ดูสิ นี่ bet 40 ยาวทั้งเกมเลยวะ โอเคนะคะ ถ้าใครอยากให้ Milkmuai ทำเกมไหนอีกเนี่ย ตามที่บอกเลยเนาะ ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะคะ ก็อ่านทุกคอมเมนต์ละค่ะ เนาะ ก็ฝากช่อง Milkmuai ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเพื่อนๆด้วยรักกันเนาะ สำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าจะพา Milkmuai จะพาเพื่อนๆไปทัวร์เกมไหนอีกเนี่ย ก็กดติดตามไว้แล้วกันนะคะ จะได้ไม่พลาดเนาะ สำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะ สวัสดีค่ะ